ภาพหล่อที่ทำให้หัวใจลุกลาม คุณพ่อ น็อต วิศรุต โชว์ทักษะเบรกฟุตบอลที่ไม่เหมือนใครและนี่คือสิ่งที่ทุกคนมองข้าม ทำไมภาพนี้ถึงเป็นที่พูดถึงอย่างมาก อัปเดต สาม ชั่วโมงที่ผ่านมา เผยแพร่ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมา ใครที่ติดตามครอบครัวของ ชมพู่ อารยา และ น็อต วิศรุต อย่าพลาดภาพล่าสุดที่ทำให้สายตาเหล่านักต้องหยุดนิ่ง คุณพ่อ น็อต ได้ปล่อยภาพที่โชว์ทักษะเบรกฟุตบอลอย่างเท่และหล่อไปไม่มีที่สิ้นสุดพร้อมแคปชั่นที่เชิญชวนให้ทุกคนออกกำลังกายด้วยกันซึ่งไม่ใช่แค่ภาพที่สวยงามแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ติดตามในเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกายอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือภาพนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพโชว์ทักษะเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงถึงความสามารถในการผสมผสานชีวิตครอบครัวกับการออกกำลังกายได้อย่างลงตัวซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามนอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการดาราเมื่อดาราเช่นปิงปองธงชัยมาชมว่าเท่ทุกมุมและผู้ติดตามก็ต่างชมว่าพ่อหล่อมากและชุดสีชมพูเรียบร้อยมาก แล้วคุณคิดอย่างไรภาพนี้เป็นเพียงการโชว์ทักษะหรือเป็นการส่งข้อความลึกๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายและชีวิตครอบครัวมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ